วันนี้เราจะมาแนะนำอาหารเสริมของกิฟฟารีนนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนูทริโฟลิคของกิฟฟารีนนะคะ นูทริโฟลิคของกิฟฟารีนหนึ่งแคปซูลนะคะหนึ่งแคปซูลจะประกอบไปด้วยตัวนูทริตัวนูทริโฟลิคแล้วก็วิตามิน บี หก และ บี สิบสอง นะคะ ในหนึ่งแคปซูล มีขนาด สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็ตัวนี้เหมาะตัวนี้เราจะได้จากวิตามิน บี หก และ บี สิบสอง เราจะได้จากอะไรนะคะ ที่เราได้รับประทานในแต่ละวันก็คือ พวกตระกูลตับนะคะ แล้วก็ไข่แดง ไข่แดงที่ไข่แดงนะคะ แล้วก็ตระกูลผัก ผักใบเขียวทุกชนิดนะคะ แต่ผักบางตัวอย่างเช่นกระถิน หรือว่าชะอมอย่างเงี้ย ก็คือจะมีโฟลิกค่อนข้างจะสูง เวลาเรารับประทานเข้าไปก็จะมีอาการปวดบวมตามข้อได้นะคะ เนื่องจาก เนื่องจากว่าเลือดไปไหลเวียน ไหลเวียนไม่ทันนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับใครตัวนี้นะคะ นูทริโฟลิกตัวนี้เหมาะสำหรับใคร เหมาะสำหรับคนที่ร่างกายอ่อนเพลียนะคะ แล้วก็เลือดเป็นกรดนะคะ เลือดจาง เป็นทาลัสซีเมียนะคะ มีอาการเหน็บชา มีอาการหน้ามืดบ่อยๆ เนื่องจาก เลือดไปเลี้ยงสมองไม่ทันนะคะ มีอาการเจ็บหน้าอกนะ เลือดก็ไปเลี้ยง เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่ทันนะคะ นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ผู้หญิงที่ต้องการเตรียมตั้งครรภ์นะคะ จะต้องทานนูทริโฟลิกตัวนี้ก่อนล่วงหน้าเลยนะคะ ก่อนตั้งครรภ์สามเดือนนะคะ และรู้ว่าตั้งครรภ์แล้วก็ต้องทานต่อเนื่องค่ะ นะคะ แล้วหลังจากที่พบว่าตั้งครรภ์แล้วคุณหมอก็จะนัดให้ไปเจาะเลือดทั้งสามีและภรรยาเลย ไปเช็คดูว่าใครมีพาหะถูกไหมคะ ใครมีพาหะว่า เลือดคนไหนมีมีมีเลือดจางทั้งสามีและภรรยา ตัวนี้สามารถรับประทานได้ทั้งสามีและภรรยาเลยนะคะ หนึ่งวัน รับประทานเช้าหนึ่งเม็ดนะคะ หลังอาหารเช้าหนึ่งเม็ด แล้วก็เย็นหนึ่งเม็ดนะคะ ตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่โลหิตจาง แล้วก็ร่างกายอ่อนเพลียนะคะ วันนี้เราก็จะมาสาธิตให้ดูนะคะ ระหว่างคนที่รับประทานนูทริโฟลิกกับคนที่ไม่รับประทานจะต่างกันอย่างไรนะคะ ตัวนี้ก็คือแก้วนะคะ แก้วก็คือแทนร่างกายในแต่ละวันของเรานะคะ ในแต่ละวันของร่างกายคนเรานะคะ แก้วคือแทนร่างกายของคนเรานะคะ แล้วก็น้ำก็คือแทน น้ำคือที่เราต้องกินเข้าไปนะคะ เพื่อไปบำรุงเลือดของเราให้ไหลเวียนดีนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะ ใส่น้ำให้เท่ากันนะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้น เราก็ ใส่ข้าวนะคะ แทนอาหารที่เราทานในแต่ละวันนะคะ ข้าวสารนะคะ แทนอาหารที่เราทานในแต่ละวันตัวนี้เป็นข้าวสารนะคะ นี่นะคะ ข้าวสาร ที่เรารับประทานในแต่ละวันนะคะ ในเมล็ดข้าวสารเนี่ยจะมีรูพุนๆนะคะ ในเม็ดข้าวสาร แล้วก็ พลาเกษตรกรทำ ทำปลูกข้าวเงี้ยเขาก็ต้องฉีดสารเคมีเข้าไปนะคะ เราก็เรียกเรียกไม่ได้ถูกไหมคะเนี่ยค่ะเวลาสังเกตจากน้ำซาวข้าวบางทีเราต้องทำซาวถึง สองสาม รอบเลยนะคะ นะคะเพราะว่ามันไม่สะอาดนะคะ ปัจจัยที่และอีกอย่างนึงค่ะปัจจัยที่ทำให้เกิดมะเร็งมีสามอย่างนะคะ ก็คือน้ำอาหารอากาศนะคะ สิ่งเหล่านี้ต้อง นำสิ่งที่สะอาดเข้าสู่ร่างกายเรานะคะ นี่นะคะ อันนี้คือ น้ำยาอุทัยทิพย์นะคะ แทนเลือดนะคะ แทนเลือดนะคะ แทนเลือดของเรานะคะ แทนเลือดของเรา ประชากรไทยนะคะ โดยเฉพาะภาคอีสานและภาคเหนือนะคะ ก็จะเป็นทาลัสซีเมียค่อนข้างสูง เพราะว่า คนที่อยู่ภาคนี้ก็คือ มีการรับประทานอาหารจะพวกของหมัก พวก น้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็ น้ำปลาร้า แล้วก็อาหารที่ พวกปลาร้ามันก็จะมี สารปนเปื้อนค่อนข้างจะเยอะนะคะ แล้วก็ผักต่างๆนะคะ ที่เราแบบว่าเขาปลูกผักแล้วเขาก็จะฉีดเข้าไปนะคะ นะคะ อันนี้ก็คือแทนสารพิษสารเคมีนะคะ ก็คือทิงเจอร์ไอโอดีนนะคะ แทนสารพิษสารเคมีนะคะ นะคะ แต่คนที่จะเป็นมากก็คือแถบภาคอีสานและก็ภาคเหนือนะคะ จะพบมากเลยค่ะ คนที่เป็นทาลัสซีเมียนะคะ ถึงประชาประชากรไทยถึงสองล้านคนเลย อันนี้นะคะ ระหว่างคนที่แก้วนี้นะคะ จะเป็นคนที่รับประทานนะคะ รับประทานตัวนูทริโฟลิกนะคะ ถ้าดูใกล้ๆเม็ดข้าวจะเป็นสีดำเลยค่ะ อันนี้นะคะ อีกคนนึง ก็คือไม่รับประทานนะคะ ไม่รับประทานนูทริโฟลิกนะคะ จะดูนะคะว่าจะต่างกันยังไง นี่นะคะ ตัวเม็ดตัวเมล็ดแคปซูลนี่ก็สามารถทำได้เลยนะคะ เพราะว่าสกัดมาจากมันสำปะหลังนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวเม็ดแคปซูลของกิฟฟารีนก็สามารถรับประทานได้เลย เพื่อนเราไม่รับประทานนะคะ ส่วนเรารับประทานนะคะ เนี่ยใส่ไปนะคะ จากน้ำดำๆนะคะ เห็นไหมคะ แล้วตัวแคปซูลมันก็จะย่อยสลายไปเลยค่ะ เลือดเราก็กลับมาแดงเหมือนเดิม จากเลือดดำๆเห็นไหมคะ เลือดเราที่เป็นกรดอย่างเงี้ยค่ะ เลือดเราก็กลับมาแดงเหมือนเดิม นี่นะคะ แล้วเราก็รับประทานเข้าไปอีกค่ะ รับประทานเข้าไปอีกนะคะ เด็กทารกที่เกิดใหม่อะค่ะ ที่คุณหมอเจาะเลือดนะคะ ค่าเลือดก็จะค่าเลือดที่บริสุทธิ์เลยก็คือจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสอง ถึง เจ็ดจุดห้า นะคะ แต่ว่าเวลาเราเติบโตขึ้นเราเริ่มรับประทานอาหารต่างๆได้ สารพิษสารเคมีก็จะเข้าไปในเข้าไปในร่างกายของเราอะค่ะ นะคะ โดยที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย การที่เราจะหลีกการที่ตัวนี้ก็คือเป็นหลีกเลี่ยงได้ก็คือตัวนี้เป็นตัวช่วยนะคะ ในการล้างสารพิษสารเคมีที่ เข้าไปในร่างกายเรานะคะ ตัวนี้ตัวนูทริโฟลิกนะคะ เหมาะสำหรับทุกๆคน เพราะว่ามันสามารถย่อยสลายในน้ำได้ดีมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ คนที่รับประทานกับไม่รับประทานเห็นไหมคะ ตัวเม็ดข้าวนะคะ เห็นไหม เม็ดข้าวกลับมาขาวเหมือนเดิม แต่อันนี้คือคนที่ไม่รับประทานนะคะ บอกว่าร่างกายฉันแข็งแรงแล้วไม่ต้องรับประทานก็ได้อย่างเงี้ยค่ะนะคะ ยังไงก็ถ้าสนใจนะคะ ตัวนี้ราคาเต็มนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท มีทั้งหมด หกสิบ แคปซูลนะคะ ส่วนราคาสำหรับคนที่เป็นสมาชิกกิฟฟารีนแล้วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถทักมาใต้ inbox นี้ได้เลยได้เลยนะคะ